ตรวจเช็คแอปอันตรายต่อมือถือ ก่อนที่มันจะสายไป เช็คได้ เช็คง่าย ด้วยตัวเอง ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาเช็คแอปพลิเคชันที่เราติดตั้งไว้ในโทรศัพท์มือถือ ว่าแอปที่เราติดตั้งเนี่ยเป็นแอปอันตรายหรือไม่ เช็ควันนี้รู้วันนี้นะคะ ถ้าใครพร้อมแล้ว ให้เราเนี่ยเข้าไปที่ Play Store ได้เลย ซึ่งก่อนที่จะเข้าไปเนาะหลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมต้องเข้าไปที่ Play Store น้ำจะบอกก่อนเลยนะคะว่า Play Store เนี่ยเขาจะมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรระบบสแกนแอปอันตรายให้เรานะทุกคน ซึ่งเราก็สามารถเอาแอป Play Store เนี่ยมาสแกนแอปต่างๆที่เราติดตั้งจาก Play Store ให้เราได้นะคะว่าแอปเหล่านี้อันตรายไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจแล้วก็เข้าไปที่แอป Play Store ได้เลย จากนั้นให้เราไปที่มุมบนขวามือค่ะ กดเลือกไปที่แอปและเกมของฉัน จากนั้นนะคะ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้เนาะ ให้ทุกคนเนี่ยสังเกตที่คำว่าไม่พบแอปที่เป็นอันตราย และมันก็จะขึ้นตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวป้องกันสีเขียวและเครื่องหมายติ๊กถูกเนี่ยแสดงว่าตอนนี้นะคะ ในโทรศัพท์ของน้ำเนี่ยยังไม่มีแอปอันตรายเลย และน้ำก็สแกนไปเมื่อสี่นาทีที่ผ่านมาแล้ว ซึ่งเดี๋ยวน้ำจะสแกนใหม่อีกครั้ง เพราะฉะนั้นก็เพื่อนๆก็ไปกดสแกนเหมือนกันนะคะก็เข้ามาที่แอปพลิเคชัน เข้าไปที่มุมบนขวามือ เลือกที่แอปและเกมของฉัน จากนั้นก็มากดสแกนบริเวณนี้ กดได้เลยค่ะ เขาก็จะใช้เวลาสแกนให้กับเราเนี่ยไม่ถึงนาทีนะคะ อันนี้ไม่นานนะ รอสักครู่ ถ้าเกิดว่าแอปที่เขาสแกนเนี่ยมันขึ้นว่าแอปอันตราย แล้วก็สามารถกดดูได้นะคะ จากนั้นก็ไปกดถอนติดตั้งซะ เมื่อรู้ว่าแอปนี้ไม่ดีต่อมือถือของเรา และก็ไม่ดีต่อต่อตัวคุณเอง อ่า สำหรับของน้ำนะคะ เมื่อสักครู่นี้ไม่พบแอปที่เป็นอันตราย แอปพลิเคชันต่างๆที่น้ำติดตั้งไว้บนโทรศัพท์มือถือไม่เป็นอันตรายนะคะ อันนี้ก็โชคดีไปหน่อย ส่วนของเพื่อนๆท่านไหนที่พบแอปอันตรายก็รีบไปกดถอนการติดตั้งให้เรียบร้อย ก่อนที่มันจะสายไปก่อนที่แอปนั้นจะดูดข้อมูลต่างๆนำไวรัสเข้ามาสู่เครื่องโทรศัพท์มือถือของเรา และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ